จิ้งจกส่งเสียงร้องทัก จิ๊กจิ๊กจักจักคักคักแท่นอ ไล่กันกัดกันวุ่นวาย ไล่กันกัดกันวุ่นวาย เสียงดังกระจายหล่นตุ๊บตุ๊บตับตับ หล่นตุ๊บตุ๊บตับตับ คุณแม่ฉันมาเมียงมอง เจ็บมาต้องลองช่วยกันนั่งนับ กี่ตัวเจ้านั้นหล่นมา กี่ตัวเจ้านั้นหล่นมา มันโดดใส่ขาดูร้องกิ๊กกิ๊ก ดูร้องกิ๊กกิ๊กกลางคืนกลางวันบ่เว้น มันออกมาเพ่นทำหางยีวัน ส่งเสียงกิ๊กกิ๊กจักจัก ส่งเสียงกิ๊กกิ๊กจักจักหัวสั่นงักงักโกนโอ้ยโกนโอ้ย จิ้งจกส่งเสียงร้องทักงึกงึกงักงักบ่พักบ่ท้อวนเวียนอยู่บนหัวนอนวนเวียนอยู่บนหัวนอนบ่ทุกข์บ่ร้อนโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้โหละเนาะ กลางคืนกลางวันบ่เว้น มันออกมาเพ่นทำหางยียวน ส่งเสียงจิ๊กจิ๊กจักจัก ส่งเสียงจิ๊กจิ๊กจักจักหัวสั่นงักงักโกนโอ้ยโกนโอ้ยจิ้งจกส่งเสียงร้องทักงึกงึกงักงักบ่พักบ่ท้อวนเวียนอยู่บนหัวนอนวนเวียนอยู่บนหัวนอนบ่ทุกข์บ่ร้อนโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้โหละเนาะ